สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักนะคะลายปักหลังของเดือนมกราคมมีผลตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 31 มกราคม 2565 นะคะ ของคนมีคู่นะคะราศีเมษกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่คนอ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสาระ หรือนำไปตัดสินกับความสัมพันธ์ใดๆในชีวิต การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวม ภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ LINE แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆค่ะ โอเคเราไปดูความรักของชาวราศีเมษที่มีคู่กันจ้าว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะเสียงก็อาจจะ อู้อี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดจ้ะ พลังงานของคุณนะคะ สี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้มีความหึงหวง ขึ้นหรือเปล่านะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับ ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ น่าจะมีความเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าการเป็นคู่เนี่ยน่าจะเป็นแฟนนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตคู่กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี7ถ้วยขึ้นมานะคะ น่าจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยทำให้คุณเนี่ยต้องหึงหวงต้องกังวลใจแล้วก็ขึ้น7ถ้วยขึ้นมาด้วยเนี่ยนะคะ แสดงว่า คนคนนั้นนะคะเขา น่าจะเจ้าชู้อยู่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ เหนื่อยมากเลยที่จะต้องแบกรับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ7เหรียญ พลังงานของ6เหรียญนะคะ นะคะ เหมือนตอนนี้นะคุณกำลัง รอคอยหรือเปล่าให้เขาอะมาง้อนะคะให้เขา เหมือนคุณเหนื่อยนะคะคุณต้องการความช่วยเหลือคุณต้องการความทนุถนอมทางจิตใจของคุณนะคะในตอนนี้แล้วก็เหมือนน่าจะรอคอยนะคะ ให้เขาง้องอนคุณอยู่นะคะแล้วก็มันก็ขึ้นไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะแสดงว่าเขาอาจจะมาง้อคุณก็ได้พลังงานของเขานะคะขึ้นเดอะฟูลขึ้นมา กลายเป็นว่าตอนนี้เขากลายเป็นพ่อเรือพ่วงไปแล้วนะคะต้องการ อิสระนะคะรู้สึกว่าเขาก็ชอบเลยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือเป็นคนเจ้าชู้แหละนะคะ คนมีคู่ของคุณนะเป็นคนเจ้าชู้ มอไปเรื่อยนะคะไม่ได้เจ้าชู้หยุดที่คนสองคนมีเป็นตัวเป็นตนนะคะเหมือนเจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะ เจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะคะ พระราชาถือ ไม้เท้า ไม่มีจุดหมายปลายทางมองไปเรื่อยๆ <laughs> มองไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกพอใจนะคะ Ace of Cup หนึ่งถ้วยเขารู้สึกพอใจที่ เหมือนแบบได้เริ่มต้นมีความรู้สึกดีๆกับ คนใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ นะคะแต่ว่าถามว่าให้เขาสานสัมพันธ์แบบ ระยะยาวไหมเขาไม่นะ คะคนคนนี้นะคะเขาก็อยู่กับคุณระยะยาวนั่นแหละแต่ว่าคุณจะอยู่ถึงหรือเปล่า เพราะเขาสร้างความทุกข์ระทม ในใจมาเหลือเกินนะคะ แล้วเขาก็เอาแต่ใจดื้อดึงด้วยนะคะ เจ้าชายถือดาบเขาเอาแต่ใจเขาดื้อดึงด้วยนะคะเขารู้ว่าคุณทุกข์แหละนะคะแล้วเขาก็ แต่เขาก็ด้วยความที่นิสัยเขาเป็นแบบเนี้ยเขาดื้อรั้นนะคะ สองเหรียญนะคะ จิตใจของเขามันก็หมุนไปหมุนมานะคะไม่คงที่เนาะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนเจ้าชู้แหละนะแล้วคนที่ต้องคอยตามหึงตามหวงอ่ะก็คือคุณนะคะทีนี้เรามาดูแนวโน้มของ ความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ มันเหมือน หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาพอใจนะคะ ที่จะเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะคนคนนี้ ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นนี่ สองไม้เท้าในขณะเดียวกันขึ้นไม้เท้ามาเยอะนะคะ เขาอาจจะเจอ คนที่เข้ามาดิวคนที่เข้ามาพูดคุยนะคะ จากการทำงานหรือเปล่านะคะ 8ดาบ ความสัมพันธ์โคตรอึดอัดเลย โคตรอึดอัดเลยนะคะคุณก็รักเขาแต่คุณก็ไม่สามารถเลิกกับเขาได้ เขาก็ไม่ยอมเลิกกับคุณด้วยนะ แต่ก็ฉันจะขอเจ้าชู้ไปเรื่อยๆ ฉันไม่ยอมเลิกแต่ฉันก็อยากจะดิวนะคะ3ถ้วย ฉันก็อยากจะดิว ถึงฉันไม่ได้สานสัมพันธ์ ฉันก็ขอออกไปแฮงเอาท์ไปสนุกสนานเฮฮา เพราะว่าตัวของเขาเป็นคนที่รักความสนุกรักอิสระถูกไหมคะ คุณจะมายึดติดเขาไว้กับคุณเนี่ยไม่ได้เลยคนคนนี้นะคะ พระราชินีถือถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยจะเป็นในแบบของความอึดอัดความกังวลนะคะ แล้วก็ มีบางครั้งที่คุณก็ เหมือน เรียกร้องความสนใจนะคะ เรียกร้องความสนใจให้เขาเนี่ยกลับมามองที่คุณบ้างนะคะ อย่าเลยเถิดไปนักนะคะ แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังหลุดออกจากคุณไม่ได้นะ เขาก็ยังอยู่กับคุณน่ะ เขาก็ยังวนเวียนอยู่กับคุณนี่แหละนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เขาหลุดไปด้วยนะ คุณก็ยังอยากจะอยู่กับเขา ยังง้อเขา ยังยืนรอคอยเขาอยู่ตลอดนะคะ อยากจะอยู่ support เขาอยู่ตลอดนะคะ มันเป็นความรักที่อึดอัด แต่ก็เดินออกไปข้างหน้าไม่ได้ เรามาดู ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ5ถ้วย 9ถ้วย Judgment นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้มันก็ มีบุคคลที่2 3 4 5นะคะ 9ถ้วยเป็นความขยาย เขาก็ไม่ได้เปิดใจให้บุคคลที่2 3 4 5นะคะ แต่ว่า ในใจเขาอ่ะมันก็มีแค่คุณแหละ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่รักสนุกเฮฮานะคะ มันก็เลยทำให้มีใครเข้ามาหาเขาเรื่อยๆนะ ทำให้คุณหึงหวง คุณเศร้าสร้อย คุณ ซึมกระทือจาก เรื่องของมือที่3เนี่ย นะคะ ในช่วงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ Judgment นะคะ ก็คือคำตัดสินนะคะ ว่าคุณจะทำยังไงขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะ ยอมอยู่ในความทุกข์ครั้งนี้ต่อไปหรือ นะคะ หรือว่า จะเดินออกมานะคะ มันอยู่ที่ตัวของคุณเลยนะคะ Judgment นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พลังงานที่ทรายพูดมาทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาหลายคนก็ได้ แต่เขาจะเป็นคนที่ตาม เฝ้าตามหึงตามห่วงตามง้อคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักนะคะ ถ้ามีคนที่2 3 4 5นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะมีแต่เรื่อง ไม่สบายใจนะคะ ชาวราศีเมษ